ที่จะเดินทางไปที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งตอนนี้นะคะเรือที่เราจะนั่งไปก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะสภาพเรือก็จะเป็นแบบนี้เลยเรือหางยาวเป็นจังไหนแผ่นดินไหวปิดทุกห้างนะคะตอนนี้เพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์แบบแผ่นดินไหวคือ
โอ๊ยอย่าว่าลืมแล้ว
panic อ๋อซึ่งสามตัวนี้นะคะจะเป็น signature ของทางร้านนะตอนนี้แสงคือจะไปแล้วแม่คือตอนนี้ต้องขอภาวนาให้ บี ที เอส เปิดใช้งานนะคะเพราะว่าตุกๆไม่รับเลยดูดีตีนมันแบบอะไรมานิดนึงอะค่ะคุณพี่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท่าเรือ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือเพชรบุรีอโศกนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะแถวท่าเตียนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะเรือที่เราจะนั่งไปก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะสภาพเรือก็จะเป็นแบบนี้เลยเรือหางยาวกรงเกรง
จ่ายเงินยี่สิบ
โอ๊ย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือนะคะไปลงที่ท่าเรือผ่านฟ้าเนาะแล้วก็ค่อยเรียกสามล้อต่อไปที่คาเฟ่เนาะ ฮัลโหล เป็นจังไหนแผ่นดินไหว นั่งรถไปลงโรงแรมปุ๊บใช่ปะพอลงปุ๊บรู้สึกว่าเอาก็เป็นยืนบอยูเป็นวินวินจังไหนกับบ่ฮู้ มานี่ก็เลยแบบหาเก้าอี้นั่งพอนั่งแล้วหันไปเห็นโคมไฟมันหมุนก็เลยเอ้า โคมไฟคือหมุน บอสุเกตอยู่ข้างล่างโรงแรมบ่ได้ขึ้นท่านได้ขึ้นไปข้างเทิง วันนี้เลยเอ้าคนกับพากันแลนโฮออกมาเนาะว่าแบบ แผ่นดินไหว
ว่าไงลงแล้ว
นึกว่าสนหลุด ไปค่ะไปเปลี่ยนเรือกันโอ้ยทำไมทางเป็นแบบนี้โอ้คนเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเรือตรงประตูน้ำนะคะเพื่อตรงไปที่ท่าเรือ
มาอะไร
ผ่านฟ้าเนาะเอางี้ดูว่าคนเยอะขนาดไหน นี่ เลย คือสาเหตุที่คนมันเยอะเพราะว่ามันแผ่นดินไหวแล้วทีนี้ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็คือปิดใช้บริการนะคะคนก็เลยเดินทางได้เรือกับรถแต่ว่ารถก็คือติดนะ แบบเดินทางไม่ได้เลย สะพานผ่านฟ้า
เปลี่ยนเป็นไง
เออแต่ถ้าบอกเขาไม่เอาห้างปิดไม่ใช่หรอ
เออก็จริง
ห้างปิดทุกห้างนะคะตอนนี้เพราะว่า คือเกิดเหตุการณ์แบบแผ่นดินไหวคือ
โอ๊ยอย่าว่าลืมแล้ว
panic อ๋อ เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ เดี๋ยวเราไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันว่าตอนที่มันแบบเริ่มไหวเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวขอเดินทางไปที่คาเฟ่ก่อนจ้าขออนุญาตรองท้องก่อนนะคะ กินอะไรดี ลูกชิ้นปิ้งเหรอความไฮเทคของดิฉันคือนี่ค่ะ เงินซ่อนอยู่ ฉันว่ามีอยู่นะสี่
เอาอันนี้มาแล้วกี่บาท
สิบเอาไม่ยี่สิบ
มึงเอาสองมันก็ยี่สิบแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมีตังค์อยู่หาเงินก่อนนะคะสี่สิบมึงเอากี่ไม้
สอง
เชื่อไหมว่าวันนี้ไม่ได้กินข้าวทั้งวันนะตั้งแต่ตื่นจนถึงตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้ว ไม่หิวเลย แต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้ว เพราะสาเหตุที่เราไม่หิวก็คงจะเป็นเพราะ <laughs> คือแบบความความกลัวความตื่นเต้นเนาะเราก็เลยไม่หิวแต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว
วิ่งหนี
ลืมแล้ว
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันที่คาเฟ่ก่อนแล้วค่อยไปกินข้าว ดูว่าจะไปกินอะไรตีน้อยไหมหรือว่าจะยังไง
จะบ้า ตีน้อยอีกแล้วเหรอ
ตีน้อยอีกหรอตีน้อย
วันวันกินแต่ตีน้อยนะคะสองคนนี้
ตีน้อยต้องสปอนเซอร์ฉันแหละ แต่กินได้นะวันนี้ก็กินได้ถึงเมื่อวานนั้นจะกินก็วันนี้ก็กินได้เหมือนเดิม
นี่ก็รถ เออ ก็ต้องมาดูให้ไปถ่ายรูปลงไอจีก่อนอยู่หน้ามัน
ใช่คือแบบดูสีแต่งหน้าแต่งตัวแบบจัดเต็มมากแต่ว่าเกือบไม่ได้ออกไปไหนเลยวันเนี้ยแต่ว่าไหนๆก็ได้ออกมาแล้วก็ต้องได้รูปหน่อย
แต่ตอนนี้ปวดท้อง นี่ไงตุกตุก
ใช่เดี๋ยวเราไปตุกๆคิดว่าสามโลเขาจะคิดกี่บาท อ้าวจะเดินเหรอสามโล
ไม่แล้วค่ะ
ถ้าร้อยห้าสิบก็ตกคนละห้าสิบก็ไม่แพงหรอกถ้าไม่เกินสองร้อยไปมัน แล้วแต่
แล้วแต่
เอา
เอา
แล้วแต่มึง
เอาเผ็ดค่ะ
ว้ายกินเผ็ดนะเราอ่ะไม่ดี
เอานิดนึงค่ะ
ได้เลยจ้าสี่สิบบาท
จะไปคาเฟ่ นี่ใช่ปะ
นี่นะคะร้านที่เราจะมา Before Sunset ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้าน Before Sunset แล้วนะคะก็มาตามรีวิวคนใน TikTok เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรกันบ้างแล้วก็วิวตอนนี้สวยมากอยากให้แพนไปดู ว้าว นะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าไม่ love เลยไม่ปลื้มเลยแล้วก็ตอนแรกคือแบบไม่ได้คิดว่าจะย้ายหรอกแต่พอแบบ คือวันที่ยี่สิบเก้านะคะเราจะต้องทิ้งน้องเนี่ยให้อยู่ห้องคนเดียวแล้วดูจากสภาพห้องแล้วเนี่ยชีก็คงจะกลัวเนาะมันกุ๊กกูเกินเราก็เลยตัดสินใจแบบ หาโรงแรมใหม่ก็เลยทำการจองโรงแรมใหม่โดยที่ออกไปกินตีน้อยที่ เอ็ม บี เค ตอนประมาณ สี่ห้า ทุ่มแล้วก็จองเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนนะคะเราก็เลยกลับมาเอากระเป๋าที่ห้องโรงแรมเก่าเนี่ยออกไปแล้วก็เช็คเอาท์ไปนอนที่ห้องพี่เนาะที่คลองหกจากนั้นเนี่ยเราก็ตื่นมาในวันนี้ตอนประมาณแปดโมงแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมที่จะเดินทางมาเช็คอินโรงแรมใหม่ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงกว่าพอมาถึงเกิดอะไรขึ้นคะ
แผ่นดินไหวค่ะกระเทยนึกว่ากระเทยจะเป็นลมกระเทยเมารถ
คือตอนจังหวะที่เราลงรถอะเราจ่ายค่าโบ๊ทค่าแกร็บค่าอะไรเสร็จปุ๊บเราเดินมาจะเข้าโรงแรมเรารู้สึกเหมือนแบบเวียนหัวเหมือนแบบ
เออ
เวียนหัวอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
ฉันดูแบบน้องแล้วแบบ
แล้วแบบ เราเวียนรถหรือเปล่าคือแบบจริงๆกลิ่นรถพี่เขาก็ไม่ได้ฉุนไม่ได้แบบอะไรเลยเราไม่น่าจะแบบเราไม่น่าจะเวียนรถที่นี้ฉันก็เลยแบบรีบพาตัวเองไปนั่งเพราะว่ากลัวแบบเวียนหัวแล้วมันล้มลงเนาะพอนั่งปุ๊บก็แหงนมองแบบโคมไฟโรงแรมโคมไฟสั่นค่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยแล้วพนักงานทุกคนอยู่แถวนั้นอ่ะรีบวิ่งออกมาแล้วก็แบบมองไปที่ตึกสูงๆว่าแบบตึกมันโยกตึกมันโยกอะไรอย่างเงี้ยสรุปคือแผ่นดินไหวจ้าความพีคคืออะไรรู้ไหม ลงรถปุ๊บแผ่นดินไหวปั๊บ
ลงรถคนคือแบบก้าวขาลงรถปุ๊บแผ่นดินไหว ทุกคนคิดว่าเอ้ยจะเป็นลมหรือเปล่ายังตอนนั้นยังไม่ได้คิดนะว่าแผ่นดินไหวทีเนี้ยเจอไอ้แก๊ปอะเขาตะโกนบอกว่าตึกถล่มหรือเปล่าครับได้ยินเสียงฉันก็เฮ้ยเอะใจแล้วว่ามันมาถล่มอะไรตรงนี้มันจะถล่มมาตรงนี้ไหมสรุปมองไปเห็นตึกอยู่เงี้ย
ตลกมาก มันโยก
โยกเยกโยกเยก
น้อยมากเราก็เลยต้องวิ่งไปที่สนามกีฬาของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะไปอยู่ที่นั่นประมาณ สองสามชั่วโมงเลยถึงจะกล้ากลับเข้าโรงแรมเนาะและจริงๆอ่ะแผนวันนี้คือเราจะพาทุกคนเที่ยวกรุงเทพนะคะซึ่งเราจะไปทั้งหมด สามถึงสี่ location เลยก็คือจะพาไปอควาเรียมเนาะที่พารากอนแล้วก็จะมาที่คาเฟ่แห่งนี้แล้วก็จะไปที่แล้วก็จะไปล่องเรือดินเนอร์นะคะที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแต่ว่าตอนนี้คือดินเนอร์ล่องเรือเนี่ยคือถ้าเรือปิดนะคะเราไม่สามารถไปได้เขาก็บอกว่าสามารถเลื่อนวันได้ไหมแล้วก็ไม่สะดวกเราก็เลยยกเลิกไปเลยส่วนอควาเรียมนะคะกลัวอควาเรียมถล่มนะคะก็เลยไม่ไปดีกว่า ก็เลยได้มาเป็นแค่สถานที่เดียวที่มาได้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะพาแบบไปเที่ยวที่ใกล้ๆแถวนี้อ่ะกินเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องลงไปข้างล่างเนาะเพื่อที่จะไปถ่ายรูปตอนนี้แสงคือจะไปแล้วแม่ จะได้รูปไหมเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูว่าวิวที่เห็นตอนนี้มันสวยแค่ไหนวิวตอนนี้นะคะ